ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับพี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับธนาคาร SCB ครับหรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับหลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับโดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับแต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้คลิกที่ช่อง ID นะครับแล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับหลังจากแอดมาแล้วนะครับพี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับแล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับกับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชค 16 มีนาคม 2567 ครับ คลิปตัวเลข คลิปแรกของงวดนะครับนะเราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้ว นะสำหรับคราวที่แล้วนะครับเลขยามนำโชคเนี่ย ในชุดหลักนะครับก็มา 1 ตัวที่มา ตรงๆนะครับ นั่นก็คือเลข 9 นะฮะ ตามที่แฟนๆเลขยาม ได้เคยรับชมกันหมอแมนเคยบอกเสมอนะครับว่า ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับในทุกๆงวดอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมาสัก1ตัว นะครับ ถ้าไม่ทุกงวดก็เกือบทุกงวดนะ <laughs> ในชุดหลักนะชุดหลักอย่างคราวที่แล้วเนี่ยชุดหลักหมอแมนให้ไป619นะครับ ซึ่ง ที่มาตรงๆก็คือเลข9แหละมาตรงๆนะครับก็คือ2ตัวด้านล่างเนี่ยเป็น79นะครับ แล้วก็เลข7เนี่ยก็คือเลขแผงของเลข1ซึ่งเป็นเลขยามนะครับยามที่สลากออกคราวที่แล้วออกยามอาทิตย์นะครับแล้วก็แผงเป็น7นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่มีทุนทรัพย์นะครับสามารถบริหารจัดการ เงินทุนได้ <laughs> ในการลงทุนเนี่ย ก็อาจจะนำชุดหลักแล้วก็ชุดแผงเนี่ย มาจับแพะชนแกะมาโยงกันมาจับคู่กันนะครับ เลขยามนำโชคเนี่ย เท่ากับว่าคราวที่แล้วเนี่ยเข้าไปก็คือ79เนาะแต่เข้าเป็นชุดหลัก1ตัวชุดแผง1ตัวนะครับชุดหลักคือ9ชุดแผงคือ7นะครับก็ถือว่ายังรักษามาตรฐานของ หลัก ของศาสตร์เลขยามนำโชคอยู่นะครับเพราะว่าเขาจะมาให้เห็น1ตัวนะชัดๆเลยนะครับก็คืองวดนี้มันมาเลข9ที่เห็นชัดๆนะครับ แต่ก็ถือว่าถ้าใครเล่นเลขแผงไปด้วยเนาะก็อาจจะสุขสมหวังในส่วนของ79รางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คราวนี้นะครับ เลขยามนำโชคในงวดวันที่16เดือนมีนาคม2567หมอแมนบอกงี้ครับว่าไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะว่า ตำแหน่ง วันตำแหน่งยามตำแหน่งดาวทุกอย่างเป๊ะๆหมดนะครับเราก็ คอยมาดูอย่างเดียวว่า เดี๋ยวที่หมอแมนจะให้ไปนะเลข3ตัว คอยมาดูว่าเลขตัวไหนที่มันจะมาไอ้ที่ว่ามาแน่ๆเลยงวดละ1ตัวแน่ๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นเลขไหนกันแน่นะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับนะฝากพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่า FC ทุกท่านกดไลค์เยอะๆ <laughs> ช่วงนี้นะครับ ระบบอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยจะชื่นชอบการกดไลค์มากที่สุดเลยนะครับ ทั้งเรื่องการแชร์หรือคอมเมนต์เนี่ยก็มีส่วนในการดันคลิป เช่นเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าณขณะนี้นะตอนนี้เลยการกดไลค์จะดีที่สุดนะครับก็ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> น้องๆนะครับทุกท่านช่วยกดไลค์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้หมอแมนก็แล้วกันนะครับ ใครจะบอกว่าเฮ้ย การดูเลขดูโหรดูดวงต้องมีค่าครูก็ถือซะว่าการกดไลค์เป็นการแทนค่าครูก็แล้วกันนะก็ถือว่าเราก็ไม่ติดกรรมต่อกันนะมีการแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะครับหรือใครจะกรุณาก็กดแชร์ <laughs> หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาละครับเราเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชค 16 มีนาคม 2567 ในวันที่ 16 ตรงกับวันเสาร์ครับ ตรงกับวันเสาร์ครับเพราะฉะนั้นเลข 7 ยืนพื้นมาก่อน วันเสาร์ก็คือเลข 7 นะครับถ้าท่านจะแผลงก็แผลงตามคู่ธาตุของเขา ก็คือเลข 1 7 กับ 1 เป็นคู่ธาตุไฟนะฮะ7 คือเสาร์1 คืออาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟ หลายๆ ครั้งที่เลขเนี่ย มาแต่ว่ามาในรูปแบบการแผลง โดยเฉพาะอย่างงวดที่ผ่านมาก็เห็นได้ชัดนะครับ ที่หมอแมนให้ไป 619 นะครับถ้าท่านแผลงด้วย 6 เนี่ยแผลงเป็น 4 หรือแม้กระทั่งแผลงเป็น 9 ได้นะครับ 1 แผลงเป็น 7 9 ก็แผลงเป็น 6 นะครับ มันก็จะมีชุดหนึ่งที่จะจับได้ 7 9 นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การแผลงเลข ก็เป็นหลักการที่หมอแมนเองก็ไม่รู้แหละว่าใครคิดค้นนะมันไม่ได้มีบัญญัติเอาไว้อะ <laughs> แต่ว่าก็มาสังเกตมาวิเคราะห์นะครับมาทำการค้นคว้านะครับว่าการแผลงเนี่ยโดยหลักการเขาแผลงตามหลักการอะไรปรากฏว่าพบเจออย่างหนึ่งว่า เลขที่แผลงกันได้ส่วนใหญ่จะเป็นเลขคู่ธาตุกัน นะครับเพราะฉะนั้น 1 กับ 7 7 กับ 1 สามารถแผลงกันได้นะครับนี่คือเลขวัน ต่อมาเลขยามในยามที่สลากออกในวันนั้นเนี่ย ตรงกับวันเสาร์เนี่ยจะออกยามจันทร์นะครับยามจันทร์หรือว่าจันทร์เทาเนี่ย เป็นยามพระจันทร์ตัวกลางซึ่งเป็นยามดียามมงคลนะครับก็มีสิทธิ์แหละที่มันจะออกเลขตรงยามก็คือเลข2แต่เราก็ต้องแผลงไว้หน่อยนะครับตามคู่ธาตุของเขา2แผลงเป็น5นะครับในส่วนของยาม ที่ออกเนี่ยคือยามจันทร์ตัวกลางเป็นยามดีเป็นยามมงคลนะครับในส่วนของดวงดาวที่ยกย้ายเนี่ยนะครับ ก่อนสลากออกเนี่ยช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปถึงวันที่16มีดาวย้ายถึง4ดวงนะครับนะ ก็ประกอบไปด้วยช่วงต้นเดือนเนี่ยประมาณวันที่3มีนาคมก็ดาวพุธยกย้ายก่อนดาวพุธก็ยกย้ายจากราศีกุมนะครับเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่3มีนาคม แน่นอนยังไกลไปนะครับถัดมาอีกหน่อยนะครับก็คือวันที่9มีนาคมครับ ดาวศุกร์ยกย้ายดาวศุกร์ยกย้ายวันที่9มีนาคมยกย้าย จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ก็ยัง ไม่พอนะครับ <laughs> มีต่อมาอีกนะครับคราวนี้ไปถึงวันที่14มีนาคมเป็นดาวอาทิตย์ย้าย อาทิตย์ก็ยกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ก็คิดว่าใกล้ที่สุดแล้วนะ ยังไม่หมดครับ <laughs> ในวันที่15มีนาคมครับปรากฏว่ามีดาวอีกหนึ่งดวงที่ยกย้ายนั่นคือดาวอังคารนะฮะ ดาวอังคารหรือว่าพระอังคารเนี่ยไปยกย้ายวันที่15ครับก่อนสลากออกแค่วันเดียว แล้วช่วงเวลาที่เขายกย้ายเนี่ยคือ 23:51 น.ครับ ย้าย เกือบที่จะข้ามวันแล้ว ทางวันสากลก็ข้ามวันตอนเที่ยงคืนเนาะแต่ทางโหราศาสตร์เนี่ยถึงข้ามเที่ยงคืนไปก็ยังเป็นวันเดิมอยู่นะครับ อันนี้เรียนให้ทราบนะนอกเรื่อง <laughs> เพราะฉะนั้นอังคารย้ายเนี่ย วันที่15มีนาคมเวลา 23:51 น.นะครับแล้วในวันที่16เองก็ไม่มีดาวอะไรย้ายนะครับจะเป็นดาวจันทร์ดาวอะไรก็ไม่ย้ายในวันนั้นดาวจันทร์ก็ย้ายในวันที่15เช่นเดียวกันนะครับดาวจันทร์เนี่ยย้ายวันที่15เนี่ยไปย้ายตอนตี 3นะครับนะตี 3ของวันที่15คราวนี้เราก็ พอดูแล้วเนี่ยนะครับ จันทร์ก็จันทร์แหละนะครับย้ายไปเนี่ย ย้ายไปก็ได้ เกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจันทร์เนี่ยเป็นมหาอุดนะ แต่ ยามที่สลากออกเนี่ย ก็ไปออกยามจันทร์แล้วเพราะฉะนั้นเรามีเลข2อยู่ในมือแล้วนะครับตามสเต็ปเลยหมอแมนก็ ต้องเลือกเป็นดาวอังคารนั่นเองนะครับที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดนะครับอังคารคือเลข3และถ้าท่านจะแผลงท่านสามารถแผลงเป็นเลข8ได้ นะครับตามคู่ธาตุของเขา3กับ8อังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลม นะครับเพราะนั้นในงวดนี้ไม่ซับซ้อนมันมีความชัดเจนของมันอยู่นะครับ ก็ลองดูลองพิจารณาดูแฟนๆเลขยามจะรู้ดีว่า ปกติแล้วมันส่วนใหญ่มันจะเข้าอย่างน้อย1ตัวทุกงวดเลยนะครับก็ลองจับกันดู เพราะฉะนั้นถอดรหัสเลขยามนำโชคในวันที่16มีนาคม2567ครับได้แก่723 723นะครับ แล้วก็เลขทั้ง3ตัวสามารถแผลงได้นะครับ7แผงเป็น1 2แผงเป็น5และ3แผงเป็น8อีกชุดหนึ่งจะเป็น158สวยเหมือนกันนะแอบกระซิบว่าสวยเหมือนกันนะถ้าใครจะเล่นแค่ชุดหลักกับชุดแผงนะครับแต่เทคนิคอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับหมอแมนก็มักจะเอา เลขแผงทั้ง6ตัวเนี่ยมาโยงมาไขว้มาจับคู่กัน นะครับคราวนี้เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปจับคู่ตาม สายตาของตัวเองว่า ถูกชะตาเลขไหน <laughs> อยากจับออกมาเป็น ให้อะไรคู่กับอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ จับ2ตัวจับ3ตัวแล้วแต่นะครับหมอแมนอาจจะไม่ได้จับเป็นกราฟิกให้เพราะว่าจับแล้วมันจะดูเยอะมากนะครับพอเยอะจับออกมาเยอะปุ๊บอย่างนี้นะครับก็ ไม่อยากจะมาเห็นคำคอรหาว่าโอ้โหจับออกมาเลขเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพวก คนพวกนี้มันก็มีเนาะคนที่แบบไม่เข้าใจ หลักการไม่เข้าใจหลักเกณฑ์บริบทของการให้เลขนะครับเพราะฉะนั้นตัดปัญหาไปมีเลข6ตัวคุณไปจับกันเอาเองตาดีได้ตาร้ายเสียนะจับถูกก็ ถูกรางวัล <laughs> เอาล่ะหวังว่าจะชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ